สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหมวยจะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลายดอกชมมณีค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหลายๆสีนะคะ แบบนี้นะ สีสวยหวานมากเลยนะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยตัวนี้ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะเพื่อนๆมือใหม่สามารถพับได้ง่ายๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปชมคลิปนะคะฝากเพื่อนๆนะคะติดตามเพจนะคะเหรียญโปรยทานบายป้าหมวยไว้ด้วยนะเผื่อจะเป็นช่องทางที่เราได้ติดต่อสื่อสารกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตาละครังนะคะ12 มิลเบอร์ 2เราจะใช้2คู่สีค่ะ กรรไกรไม้บรรทัดเหรียญบาทอันนี้จะเป็นลูกปัด8 มิลนะคะเอาไว้ตกแต่งนะคะเพื่อนๆกรรไกรซิกแซกแล้วก็ปืนกาวค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำนะคะโดยใช้ริบบิ้นทั้งหมด2ชุดนะคะชุดที่1นะคะความยาวนะคะ28 เซนค่ะเราใช้ทั้งหมด4เส้นนะคะ แล้วเราจะทำการตัดปลายแหลมนะคะทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ ส่วนชุดที่2ค่ะ จะเป็นริบบิ้นสีนะคะ ตัวนี้ความยาวนะคะ14 เซนค่ะเราจะตัดปลายแหลมด้านเดียวนะคะอีกด้านหนึ่งเราไม่ตัดนะคะคงไว้แบบนี้นะตอนนี้เราจะมาเริ่มทำนะคะโดยที่เราใช้ชุดเส้นยาวนะคะชุดที่1นะ จับปลายด้านหนึ่งให้เสมอกันค่ะ แบบนี้นะแล้วเราจะพับลงมานะคะ11 เซนค่ะ ประมาณนี้นะ จุดที่เราพับนะคะเราจะกดบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นฐาน4กันค่ะเราจะวาง3เส้นไว้ก่อนถือเส้นที่1ไว้ โดยที่เราจะให้เส้นสั้นนะคะอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่2ค่ะนำมาคล้องเส้นที่1เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่3เราจะคล้องจากด้านล่างนะคะขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ค่ะ เราจะสอดนะคะเข้าช่องของเส้นที่1ให้ออกมาด้านหน้า แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนำปลายของเส้นที่3วกออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่4กลับเข้าไปให้ชิดเลย พร้อมกับดึงเส้นที่1ตามลงมาค่ะ แล้วเราจะดึงให้กระชับนะคะ อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะเอาเหรียญบาทนะคะมาวางเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บปลายริบบิ้นทั้ง4มุมนะคะโดยเริ่มจากทางด้านขวาก่อนพับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างค่ะพับขึ้นมาด้านบน ด้านซ้ายเราจะพับมาทางด้านขวา ด้านบนนะคะเวลาเราพับนะคะเราจะมาสอดเก็บนะตรงนี้นะ เราจะทำการพับสอดเก็บนะคะแบบนี้นะคะเพื่อล็อกเหรียญนะแล้วก็ดึงค่ะ บีบให้กระชับอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้าน เราจะทำการสอดเก็บปลายนะคะเส้นสั้นทั้ง4มุมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เริ่มสอดเลยนะพับสอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยกดนิดนึงการริบบิ้นสไลด์นะคะ เราจะสอดแบบนี้ทั้ง4มุมเลยค่ะ พับสอดไว้นะ4มุมเลยค่ะ เป็นการล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว ให้เรากลับด้านค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มทำกลีบนะคะโดยที่เราจะทำกลีบของมุมนี้ค่ะตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยมุมตรงนี้นะ เราเริ่มจากริบบิ้นด้านบนนะคะ เราจะจับริบบิ้นบิดมาทางด้านขวา ปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างแล้วก็มาสอดด้านข้างค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงเลยนะก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านบน จับบิดมาทางด้านขวา ปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างแล้วก็มาสอดด้านข้างค่ะ แล้วก็ดึงนะคะให้กระชับนะแบบนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะ จับริบบิ้นบิดมาทางด้านขวา ปลายโค้งลงด้านล่างแล้วก็มาสอดด้านข้างค่ะ สุดท้ายค่ะเราจะมีริบบิ้น2เส้นแบบนี้นะเราเอาเส้นบนมาพับเก็บไว้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะบิดมาทางด้านขวา ปลายโค้งลงด้านล่างแล้วก็มาสอดด้านข้างค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะกางริบบิ้นออกมาในลักษณะนี้นะขั้นตอนต่อไปค่ะตอนนี้เราจะมาใช้ริบบิ้นชุดที่2นะคะที่เป็นริบบิ้นสีนะ เราจะจับริบบิ้น เอาริบบิ้นวางไว้นะคะ เสร็จแล้วริบบิ้นด้านบนตรงนี้นะเราจะพับเก็บลงมาก่อนและเอาริบบิ้นนะคะสอดด้านหลังนะคะสอดลงไปด้านหลัง แบบนี้ค่ะ เวลาสอดนะคะให้เพื่อนๆดูเราจะไม่ให้เขายาวเลยออกมาแบบนี้นะ เราจะดันให้เขาพอดีขอบนะคะจะให้พอดีขอบแบบนี้นะคะ เราจะสอดแบบนี้ทั้ง4มุมเลยค่ะ ทำการสอดไปนะ เส้นที่3นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับลงมาแล้วก็จับริบบิ้นสอดนะคะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆรีเช็คดูถ้าของใครยาวเกินออกมาเอานิ้วดันกลับเข้าไปนะคะริบบิ้น แบบนี้นะให้เขาเสมอกันนะคะ ตอนนี้ขั้นตอนการทำกลีบค่ะ เราจะมาทำกลีบตรงนี้กันนะ เราจะเริ่มจากริบบิ้นคู่บนนี้นะคะ เราจะพับเก็บลงมาไว้ก่อนเราจะใช้ริบบิ้นทางด้านซ้ายค่ะทางด้านซ้ายนะ แต่ว่าเราจะนำริบบิ้นสีขาวมาพับเก็บไว้ก่อนแค่หนึ่งเส้น เราจะใช้เส้นล่างที่เป็นเส้นสีชมพูนี้นะคะ เราจะจับริบบิ้นโค้งมาทางด้านหลังแบบนี้นะ แล้วนิ้วชี้ประคองไว้ แล้วจับริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านล่างอีกครั้งหนึ่งลักษณะนี้ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านซ้ายเราจะจับโค้งไปทางด้านหลัง นิ้วชี้ประคองตรงช่วงมุมโค้งไว้ ปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะสอดนะคะจุดสอดก็คือใต้เส้นสีชมพูตรงนี้นะ เราจะสอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง แค่นี้พอนะคะประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราจะจับเส้นสีขาวทำเหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นโค้งไปทางด้านหลัง นิ้วชี้กดตรงมุมโค้งไว้นิดนึง ปลายริบบิ้นเราจะโค้งไปทางด้านหลัง เสร็จแล้วเราจะสอดด้านล่างของเส้นสีชมพูนะคะที่เราสอดครั้งแรก สอดด้านล่างนะไม่ได้ด้านบนนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะจะออกมาเป็นแบบนี้เพื่อนๆเห็นชัดไหมเอ่ยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะหมุนค่ะ ริบบิ้นด้านบนเราพักเก็บไว้ เสร็จแล้วเส้นสีขาวเราก็พักเก็บไว้เหมือนกันเราจะใช้เส้นสีชมพูก่อนนะคะ จับริบบิ้นโค้งมาทางด้านหลัง นิ้วชี้ประคองไว้มุมโค้งตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านล่าง แล้วก็สอดค่ะ แล้วเราจะค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้นะจะออกมาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเส้นสีขาวเราทำเหมือนเดิมค่ะ โค้งริบบิ้นไปทางด้านหลัง นิ้วชี้ประคองไว้ ปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านล่าง แล้วสอดใต้เส้นสีชมพูนะ แล้วเราก็สอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ได้แบบนี้นะเส้นที่2นะคะ แล้วเราก็จะหมุนนะคะ ริบบิ้นคู่บนแล้วพักเก็บไว้ค่ะเราจะใช้ทางด้านซ้าย แล้วเราเส้นสีขาวมาพับเก็บไว้ก่อนทำเส้นสีชมพูก่อนค่ะ จับริบบิ้นโค้งไปทางด้านหลังนิ้วชี้ประคองไว้ ปลายริบบิ้นโค้งลงมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วริบบิ้นสีขาวนะคะจับโค้งไปทางด้านหลัง นิ้วชี้ประคองไว้ ปลายโค้งไปทางด้านหลังแล้วสอดด้านหลังของเส้นสีชมพูค่ะ เส้นที่3นะคะเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะเราเส้นสีขาวเราพักเก็บไว้ก่อน แล้วจับเส้นสีชมพูโค้งไปทางด้านหลัง นิ้วชี้ประคองไว้ค่ะ ปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านหลัง แล้วก็สอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เสร็จแล้วเส้นสีขาวค่ะทำเหมือนเดิมจับบิดไปทางด้านหลัง นิ้วชี้ประคองไว้ ปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านหลังแล้วก็สอดหลังเส้นสีชมพูค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะทำการดูว่ากีบไหนใหญ่หรือกีบไหนเล็กนะคะ ลองสังเกตดูดึงกันอีกมุมละนิดนึง อันนี้อาจจะใหญ่ไปนิดนึงเราก็จะดึงนะคะ ตอนนี้เราได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะออกมาแบบนี้แล้วเราก็จะทำการตัดค่ะ ตอนนี้เราก็จะกรรไกรมาตัดเลยนะคะ เราจะให้ยาวออกมาประมาณครึ่งเซนค่ะประมาณนี้นะให้ยาวออกมาประมาณนี้แล้วเราก็ตัด ทั้ง4มุมเลยนะ ได้แบบนี้แล้ว ตอนนี้เราก็จะติดลูกปัดค่ะ สีแดงดีไหม จะสีชมพูเข้มดีสีชมพูดีกว่า เราก็จะทำการ ยิงปืนกาวนิดนึง แล้วก็หยอดลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะได้นะคะเหรียญโปรยทานสวยๆนะคะ เราจะตั้งชื่อว่าดอกชมมณีนะคะแบบนี้นะ สวยงามน่ารักมากๆเลย แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะทำไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะ จะให้ดูเห็นไหมคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยนะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ